สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Macronoz Channel นี่เช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับอ่ามาครับผมวันนี้ก็จะมาสอนทางด้านของการจัดทีม stage event หรือ stage วิ่งกันนั่นเองนะครับผมโดยหลักเลยแล้วก็เรานะครับผมจะมาดูป้อมกันนะครับว่าป้อมไหนเนี่ยน่ากลัวมากที่สุดนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดของ stage วิ่งในเดือนนี้เลยนะครับผมเพราะว่ามี patch เก้าดาวอัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับผมนั่นก็คือของรางวัลใน stage วิ่งนั่นเองครับเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรกันบ้างครับผมเหมือนจะมีการแจกเพิ่มมากขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าผมมีจัดทีมอะไรเสร็จล่วงหน้าเรียบร้อยมีแอบวิ่งไปบ้างแล้วนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของรางวัลการจัดอันดับกันก่อนเลยดีกว่าที่เปลี่ยนแปลงไปในเดือนนี้เป็นต้นไปนะผมหลังจากนี้ก็จะใช้รางวัลอันนี้ยึดเป็นหลักเลยนะครับผมไม่มีกลับไปแบบเก่าอีกแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูกันดีกว่าครับผมตั้งแต่ล่างสุดกันเลยดีกว่าแต่ว่าล่างๆนี่ผมจำไม่ค่อยได้นะครับผมเอาเป็นว่าตั้งแต่กบดำหนึ่งตัวละกันนะครับผม top หมื่นครับโอ้โหปกติแล้ว top หมื่นนี่ก็จะได้กบดำหนึ่งตัวนะครับผมซึ่งปกติแล้วก็น่าจะได้กบดำอยู่แล้วนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดอ่าแล้วก็ต่อมาครับผม top หกพัน นะครับ top หกพัน นี้ก็จะได้กบดำหนึ่งตัวครับผมโดยปกติแล้วแต่นี้ up เพิ่มเป็นสองตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าโอเคครับแล้วก็ top สามพัน นะครับผมก็อันนี้รู้สึกจะได้กบดำหนึ่งตัวตามปกตินะผมเมื่อก่อนก็ up ขึ้นมาเป็นสามตัวกันเลยทีเดียวและต่อมานะครับผม top หนึ่งพัน ครับปกติได้กบสองตัวครับผมเพิ่มเป็นกบสี่ตัวกันเลยทีเดียวสำหรับกบดำและสุดท้ายผม top ห้าร้อยจากกบดำทั้งหมดสามตัวครับ up เพิ่มมาเป็นห้าตัวครับโอ้โหถือว่าแจกเยอะขึ้นนะผมส่วนตั๋วก็เท่าเดิมนะครับผมทุกๆอันแล้วเหมือนจะเท่าเดิมค่าเคี่ยวค่าคัมภีร์ก็เท่าเดิมนะผมเหรียญตาก็ให้เท่าเดิมนะครับไม่มีอะไรผิดปกติไปส่วนพวกเกียร์ top ร้อยหรือว่ารางวัล top ร้อยก็เหมือนเดิมทุกประการนะครับผมอ่ะมีเพิ่มกบดำตรงนี้เข้ามาแล้วก็ข้างล่างนี่มีกบแดงแปดดาวเพิ่มขึ้นมาหนุ่มจากกบแดงเจ็ดดาวนะครับผมอ่ะผมก็ไม่รู้เปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างเพราะว่าผมไม่ค่อยอยู่ล่างๆสักเท่าไหร่ผมไม่ค่อยได้สังเกตอ่ะแล้วก็จากคะแนนการจัดอันดับเสร็จแล้วนะครับผมยังมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของคะแนนในการวิ่งด้วยครับเวลาเราวิ่งถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยก็จะแจกรางวัลเป็นพวกเขี้ยวคัมภีร์ใช่ไหมครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปอีกเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะอันล่างนี่เหมือนจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเปลี่ยนอันบนๆนะครับผมไหนดูซิมีอะไรเปลี่ยนบ้างรู้สึกจะเป็นอันนี้นะครับผมปกติแล้ว ห้าแสน น่าจะเป็นกบแดงเจ็ดดาวนี้เพิ่มเป็นแปดดาวนะครับผมอ่าหนึ่งล้านครับปกติเป็นกบแดงตัวหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแปดดาวแต่อันนี้เพิ่มเป็นสองตัวให้นะครับผมแล้วก็อันถัดมานะครับมีอันไหนอีกไหม อ่าสองล้านครับผมกบแดงแปดดาวหนึ่งตัวเปลี่ยนเป็นกบดำหนึ่งตัวนะครับผมอ่าค่อยๆอัพขึ้นนะครับผมห้าล้านครับกบดำหนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดอ่าใช่ครับน่าจะเป็นกบดำอยู่แล้วแล้วก็แปดล้านครับผมเอาอะไรออกไปไม่รู้แต่ว่าใส่กบดำเพิ่มมาให้แทนนะครับผมและต่อมาครับสิบล้านครับผมปกติเป็นกบดำอัพขึ้นเป็นกบ hyper หรือกบม่วงให้เรากันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าใครวิ่งถึงสิบล้านนี่ก็ได้กบม่วงไปอีกหนึ่งตัวกันเลยทีเดียวครับถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับผมกับการวิ่งสิบล้านนะครับถ้ามีตัว buff คะแนนที่เยอะแล้วก็มีขนนกที่เยอะพอสมควรผมคุ้มค่ากับการวิ่งอยู่ครับกบม่วงหนึ่งตัวนี่ถือว่าราคาแพงอยู่นะครับผมอ่ะก็วิ่งถึงสิบล้านเลยทีเดียวก็เสียขนนกเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ว่าจะคุ้มไหมก็ต้องลองวิ่งดูละกันนะครับผมสิบล้านนี่ผมว่าอย่างน้อยๆก็น่าจะเสียไปหลายพันอยู่นะครับผมเผลอๆนี่เกือบหมื่นด้วยนะครับสิบล้านนี่อ่ะก็ลองวิ่งกันดูละกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้กบม่วงครับผมก็อาจจะวิ่งถึงสิบล้านนะครับผมสำหรับเดือนนี้ลองดูก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าขนนกที่ผมเหลือ ห้าพัน กว่านี้จะพอหรือเปล่านะครับผมอ่ะโอเคครับผมเรามาสรุปรวบรวมรางวัลแบบใหม่กันเรียบร้อยแล้วหลังอัพ patch เก้าดาวครับสำหรับ stage วิ่งหลังจากนี้ก็ยึดรางวัลตามนี้เป็นหลักเลยนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอีกแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะจากนั้นครับเดี๋ยวเรามาสอนการจัดทีม stage วิ่งรอบนี้ดีกว่า stage วิ่งรอบนี้เป็นธาตุไฟนะผมสำหรับป้อมแล้วก็ศัตรูนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องจัดทีมธาตุน้ำเกมเป็นหลักนะครับผมอันดับที่หนึ่งเลยครับใส่ตัว buff ประจำเดือนนี้กันก่อนเลยนะครับผมแต่ก่อนอื่นผมขอล็อกตัวกบแดงแปดดาวก่อนนะครับโอเคมาใส่ ranger ประจำเดือนนี้ก่อนครับที่มี buff นะครับผมกดตรงไหนดีเนาะมันมีเห็นนะขอกดดูข้างนอกครับนี่ครับผมแถบกบข้างล่างนะผมจะเขียนว่า มีตัวอะไร buff ได้บ้างนะผมนี่ครับมีทั้งหมดเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวนะครับผม ranger เก้าดาวก็สามารถใช้ในการ buff stage วิ่งได้นะครับผมมีทั้งหมดสิบตัวด้วยกันอ่าตั้งแต่ร่างแปดดาวธรรมดาแปดดาว ultra แปดดาว hyper แล้วก็เก้าดาวกันเลยทีครับอ่า buff ได้ทุกตัวนะครับผมเรายิ่งมีเยอะก็จะยิ่ง buff ได้คะแนนยิ่งเยอะนั่นเองนะครับผมเดือนนี้ถือว่าตัว buff มีเยอะนะครับผมแต่ว่าเปิดได้ยากไปหน่อยนะครับสำหรับเดือนนี้อ่าใครมีตัวอะไรครับยัดลงไปให้หมดครับจนเต็มช่วงแรกให้หมดเลยนะครับผมอย่างผมมีสองตัวครับเป็นตัวของบราวน์อนุบิสนะครับผมแล้วก็เจสสิก้าบัตเตดหรือว่าเจสสิก้าน้ำตัวใหม่นั่นเองนะครับผมอ่าถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้ดูครับว่าผมเปิดอาชาได้มาตอนไหนสามารถไปดูคลิปย้อนหลังในช่องของผมได้นั่นเองครับเพิ่งจะลงไปไม่กี่วันที่ผ่านมาเองนะครับผมผมบอกได้เลยรับรองความบันเทิงนะครับผมสำหรับการรับชมนะครับอ่าเมื่อเราใส่พวก ranger buff ประจำเดือนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นครับผมแนะนำครับผมใส่เป็นสายไหวพริบธาตุน้ำครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นป้อมธาตุไฟนะผมจำเป็นที่ต้องใช้ไหวพริบธาตุน้ำในการตีป้อมแรงๆหนักๆสักนิดนึงผมก็เลยหนึ่งครับโอ้โหใส่ไปเลยโพไซดอนผมไม่ต้องพูดเยอะรูเดียสครับถ่ายอยู่แล้ว ไอครับผมมี buff วิ่งไวแล้วก็เป็นไหวพริบด้วย แล้วก็ใส่มายะครับตัวเก่าแบบนี้เป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะผมมี buff อมตะช่วยเพื่อนนะครับแถมยังมีทางด้านของ buff เพิ่มพลังโจมตี buff ทาง cri อีกด้วยนะผมน่าจะตีศัตรูได้ไวขึ้นครับแล้วก็ใส่ไอไปอีกหนึ่งตัวครับผม buff วิ่งไวนะครับแล้วก็สตีฟชงกาแฟครับสายไหวพริบใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมอลิซาเบธครับจากเจ็ดบาปครับก็ไหวพริบน้ำเหมือนกันใช้ได้อุลตร้าแมนทีก้าครับหลายคนปั้น max หรือทำ P ร้อยแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับผมแต่ว่าผมนี่ตอนนั้นปั้น max ไม่ทันผมแล้วก็ทำ P ร้อยไม่ทันก็เลยอยู่ในสภาพแบบนี้ครับต่อมาครับผมบาวตัวตลกครับใส่แน่นอนอยู่แล้วและสุดท้ายผมดาวินชีตัวนี้ใส่ได้นะครับผมไม่มีปัญหาไหวพริบธาตุน้ำตัวก๊อปปี้นี่ไม่มีปัญหาผมแม้มันจะก๊อปปี้ไม่ได้แต่ว่าเราอาศัย damage ธาตุน้ำของมันเป็นสายไหวพริบเนี่ยตีป้อมสามารถช่วยทีมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็เคลื่อนที่ได้เร็วมากด้วยสำหรับดาวินชีใช้แล้วคุ้มค่าครับกับการใส่ไปใน stage วิ่งนะผมแถมยังมี buff heal เลือดอีกด้วยนะผมน่าจะใช้งานได้ดีมากเลยนะครับผมเมื่อเราจัดสายไหวพริบเสร็จทั้งหมดแล้วครับสำหรับธาตุน้ำต่อมาครับเราหาว่องไวกับพลังน้ำมาใส่จนเต็มนะครับผมอ่าผมก็ใส่เต๋าเลนไปเลยครับผมแล้วก็ตัวโทว่าครับเพราะว่ามี buff ทางด้านของสร้างเกาะเลือดนะผมตัวนี้ก็มี buff สร้างเกาะเลือดฮิวเลือดนะครับผมที่ผมใส่เต๋าเลนมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเต๋าเลนมันมีทางด้านของ buff cri นะผมแล้วก็ buff ตีหมู่ด้วยแถมยังมี damage ด้วยนะครับผมอ่าพยายามเน้นใส่ธาตุน้ำเยอะๆเพราะว่าธาตุไฟนี่ตีพวกธาตุเสมอทางก็หนักมากนะครับผมฉะนั้นแล้วผมก็เลยเน้นย้ำใส่ธาตุน้ำเป็นหลักมากกว่านั่นเองครับแล้วก็บาโพไซดอนครับตัวนี้โอ้โหดีแน่นอนผม buff วิ่งไวและตัวมันเองก็เคลื่อนที่ได้เร็วมากอีกด้วยนั่นเองครับผมอ่ะนี่ครับ skill buff วิ่งไวของมันโอเคต่อมาครับมูลนักเรียนไวต่อต้านหรือมูลเบสบอลนะครับผมเพราะว่ามี buff วิ่งไวครับเป็นธาตุเสมอทางก็ใส่ลงไปตัวบาซึคุโยมิก็เช่นเดียวกันครับธาตุเสมอทางใส่ลงไปนะครับผมแล้วก็ทางด้านของมาจิมะครับใส่ลงไปผมเพราะว่ามี buff วิ่งไวแล้วก็ตัวมาสไรเดอร์หมายเลขหนึ่งผมก็ใส่ไว้เพราะมี buff วิ่งไวกับสร้างเกาะเลือดนั่นเองครับผมอ่ะตอนแรกเนี่ยผมใส่ว่องไวกับพลังน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วข้อถัดมาผมก็เลยเลือกธาตุเสมอทางมาใส่โดยเน้นที่มี buff วิ่งไวเป็นหลักนั่นเองครับช่วยให้ทีมเราเนี่ยมาเติมกันได้ไวแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะสังเกตว่าเออหลายตัวผมเนี่ยใส่เกียร์ที่มีพวกเพิ่มทางด้านของความเร็วในการเคลื่อนที่นะผมอย่างน้อยๆหนึ่งจุดด้วยกันครับถ้าจะให้ดีผมก็ใส่ถึงสองจุดเลยทีเดียวครับเป็นรองเท้าเตียวหุยหรือว่าอาพอเล่าปีผมคู่กับนาฬิกานั่นเองครับผมหรือไม่ก็คู่กับทางด้านของที่คาดผมหูแมวที่มาจากฮาโรวีนั่นเองผมสามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับผมฉะนั้นทีมผมก็เซตรวบรวมกันประมาณนี้ผมอ่าก็จัดกันประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ยังใส่ได้ไม่เต็มนะครับผมก็พยายามใส่พวกธาตุไฟธาตุเสมอทางไหวพริบว่องไวอะไรก็ได้ลงไปนะครับผมแล้วก็เน้นที่เป็นตัว max กับมี buff วิ่งไวเป็นหลักนะครับผมอ่ พยายามใส่ให้เต็มครับอย่ากินไปจนถึงธาตุไม้เพราะว่าธาตุไม้นี่โดนจิตเดียวคือบินเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะแตกง่ายมากครับสำหรับป้อมรอบนี้ป้อมรอบนี้นี่ผมบอกได้เลยนรกมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันดูดีกว่าว่าป้อมมันนรกอย่างที่ผมบอกจริงหรือเปล่านะครับผมอ่ะมาดูกันดีกว่าครับป้อมที่เท่าไหร่นะผมที่จะเป็นป้อมนรกของเรามาโอ้โหนี่ครับผมมาถึงป้อมแรกครับอยู่ชิดกับจุดเกิดกันเลยเดียวออกมาปุ๊บคือโดนยิงกันเลยทีเดียวดีนะที่ป้อมนี้ยังเบามืออยู่นะครับผมยังไม่เท่าไหร่อ่าวับวิ่งไวมาแล้วครับสำหรับไอโอเคเรียกอนุบิสเลยละกันผมเรียกไออีกหนึ่งตัวบับวิ่งไวไปโอเค รีบจัดการศัตรูหน่อยนะครับผมแล้วก็มาตีป้อม ปั๊บโอเค buff สร้างเกาะเรือเรียบร้อยครับสำหรับมาสไลเดอร์อ่าต่อมาครับเรียกเบลโยมี่ผม buff อมตะวิ่งไวไปปั๊บผ่านบอสเรียบร้อยครับวิ่งไปจูดโอ้โหติดศัตรูอยู่ดีนะผมเลยวิ่งได้ไม่สุดนะครับโอเคเรียก buff อมตะอีกหนึ่งตัวแล้วก็ buff วิ่งไวอีกหนึ่งตัวครับผมเรียกโพไซดอนกับดาวินชีออกมาได้เลย มาถึงป้อมที่สามร้อยแล้วนะผมเหลืออีกสี่สิบวินาทีโอ้โหกินเวลามากครับในการตีศัตรูนะครับผมป้อมนี้ก็เริ่มหนักขึ้นนิดนึงแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โหตีค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับออกมาครับเรียกมาจิมะ buff วิ่งไวไปเลยโอเค มาถึงที่สี่ร้อยจุดแล้วนะครับผมสำหรับ stage วิ่ง ป้อมนี้ตีหนักหรือยังนะผมตอนนี้มีติด buff สร้างเกราะเลือดอยู่เลือดก็เลยดูเหมือนจะยังไม่ลดอ่าป้อมนี้นะครับผมโอ้โหตีหนักจริงๆเรากดอมตะไปก่อนเลยนะครับผมไม่ต้องรีรอมาครับโอ้โหป้อมนี้นะครับผมโอ้โหหนักจัดตีทีเดียวโอ้โหนี่ทานน้ำนะเนี่ยขนาดถ้าชนะทางตีแป๊บเดียวลดหวบลดหวบนะครับผมโอเคผ่านป้อมนี้ได้แล้วนะครับผมไปกันต่อไปโอเคครับห้าร้อยสามสิบหกจุดนะครับผมอ่าปกติผมวิ่งก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบกว่าเมตรนะครับผมอยู่ที่ป้อมประมาณนั้นป้อมที่ห้าร้อยเจ็ดสิบกว่านี่ผมบอกได้เลยยิ่งกว่านรกอีกครับยิ่งกว่าป้อมห้าร้อยเมื่อกี้อีกนะครับผมโอ้ไปถึงนี่บินกันหมดเลยนะผมทำอะไรกันไม่ถูกเลยนะครับอ่ะมาลองวิ่งกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะวิ่งไปได้ไกลกว่าเดิมหรือเปล่ามาลองดูครับรอบนี้ผมปล่อยมั่วซั่วเลยแล้วกันนะครับผมขี้เกียจดูนะครับ มาไหนดูซิจะไปได้ไกลกว่าเดิมหรือเปล่าหนุ่มเพราะว่านิ้วทิปนี่พาผมวิ่งไปได้ไกลพอสมควรครับพอเล่นเองนี่รู้สึกว่าจะวิ่งไปได้ไม่ไกลเท่านิ้วทิปนะครับผมอ่าโอเค ตีป้อมโอ้โหรวดเดียวแตกเลยนะครับผมสมกับเป็นสายไหวพริบกันเลยทีเดียวมาบัฟวิ่งไวไปครับผม ปึ๊บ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 รีบฆ่าศัตรูหน่อยสวยงามโอ้โหถ้าฆ่าศัตรูได้เร็วนะผมจะวิ่งไปได้ไกลมากขึ้นอีกหนึ่งระดับเลยโอเค buff วิ่งไวได้ถูกจังหวะมากครับผมสำหรับบูนเบสบอลมาถึงป้อมนะครับโอ้โหตีแป๊บเดียวแตกกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ามาจิมาครับ buff วิ่งไวต่อเนื่องนะครับผม วิ่งกันไปวิ่งกันไปมาถึงป้อมสามร้อยอย่างรวดเร็วนะครับผมจังหวะนี้วิ่งไปต่อแล้วกันครับเรียกบาวโยมิ buff วิ่งไวกันต่อนะครับผมมา โอเคโอ้โหตีหนักจริงๆครับป้อมนี้ เรียบร้อยครับผมเจอ skill buff พลังโจมตีของบาวโยมิเข้าไปวิ่งกันจูดจาดเลยนะครับผมและก็ป้อมนี้ครับป้อมนรกอีกหนึ่งป้อมโอเค รีบพังไวๆอยู่นะผมใช้ได้ใช้ได้แบบนี้น่าจะไปถึงป้อมห้าร้อยเจ็ดสิบหกครับเดี๋ยวดูนะผมป้อมนี้เป็นยังไงอ๋อไม่ใช่ป้อมนี้ครับผมจำผิดต้องป้อมถัดไปนะครับผมป้อมหกร้อยกว่านะครับโอ้โห นานๆทีจะผ่านป้อมนั้นได้นะผมป้อมนี้นี่นรกมากแล้วก็ติดกับป้อมเมื่อกี้นี้มากนะครับผมผมส่วนใหญ่ก็จะหยุดอยู่ที่ประมาณนี้ครับดูนะครับผมป้อมน้ำแข็งครับตีไปมากนะครับแต่ว่าโอ้ยังดีครับที่ไม่ตายเมื่อกี้นี้หกร้อยห้าสิบสี่ครับโอ้โหได้เยอะเลยทีเดียว เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ จุดนะครับผมโอ้โหไกลมากครับสำหรับคะแนนรอบนี้ใช้ได้ใช้ได้น่าจะไกลสุดสถิติใหม่ของผมเลยละมั้งนะครับเนี่ยไหนออกไปดูหน่อยสิโอเคสถิติใหม่เลยทีเดียวนะครับผมวิ่งได้ไกลมากครับรอบนี้ใช้ได้ใช้ได้อ่าแต่ว่าป้อมผมบอกได้เลยนะครับผมโอ้โหตั้งแต่ป้อมห้าร้อยขึ้นไปนี่นรกทุกป้อมนะครับอย่างน้อยยังดีที่มีป้อมหกร้อยมาขั้นนะผมแบบว่ายังเป็นป้อมธรรมดาที่ไม่มีการโจมตีผมยังพอที่จะเจาะผ่านไปป้อมถัดไปได้ครับแต่ป้อมถัดไปหกร้อยกว่านี่ตีไกลไกลนะผมแถมเป็นป้อมใบโอ้โหแล้วก็แป๊บแป๊บคือบินนะผมดีนะเมื่อกี้นี่มีติด buff อมตะแล้วก็สร้างเกราะเลือดอยู่เลยตีไม่เข้านั่นเองครับผมฉะนั้น buff สร้างเกราะเลือดนี่แทบจะเป็นหัวใจหลักเลยนะผมสำหรับการเล่น stage วิ่งรอบนี้บวกกับทางด้านของ buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ครับผมเป็นใจความหลักเลยครับสองอย่างนี้พวกคิวเลือดอะไรยังพอที่จะใช้ item ช่วยได้อยู่บ้างนะผมฉะนั้นแล้วพยายามหาตัว buff สร้างเกราะเลือดไปเยอะๆแล้วก็ buff วิ่งไวไปเยอะๆให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับจะวิ่งไปได้ไกลมากขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับ stage วิ่งรอบนี้อ่าก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการสอนจัดทีม stage วิ่งรอบนี้ครับแล้วก็มาดูป้อมกันด้วยนะผมว่าป้อมไหนน่ากลัวกันบ้างครับก็ระวังกันเอาไว้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงครับรางวัลที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงกันบ้างนะผมหวังว่าจะแจกมากขึ้นอย่างที่ทุกๆคนต้องการนั่นเองนะครับผมส่วนตัวผมนะครับก็ถือว่าโอเคครับยังดีที่แจกมากขึ้นผมไม่แบบว่ายึดแบบของเก่าโอ้โหอันนั้นน่าเกลียดเกินครับไม่ว่าวิ่งเท่าไหร่ก็ได้กบดำหนึ่งตัวเหมือนกันอะไรแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับผมช่วงมันกว้างเกินไปถ้าแบบว่า สามพัน คนนี้ก็ได้หนึ่งตัว สามพัน คนนี้ก็ได้สองตัวนี้โอเคครับแบบนี้ผมยอมรับได้โอเคขึ้นเยอะเลยนะครับผมแถมยังมีกบม่วงช่วงสิบล้านอีกด้วยครับแต่ไม่รู้ว่าจะวิ่งคุ้มหรือเปล่านะครับผมก็ไปลองดูกันได้ครับสำหรับรอบแรกนะที่เพิ่งปรับรางวัลกันใหม่นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย